ข่าวดีสำหรับผู้หญิงไทยวัย สี่สิบ อัพจากงานวิจัยระดับโลก ครั้งแรกที่ภรภัทรเห็นงานวิจัยถึง สาม ฉบับเลยนะ ของสารสกัดตัวนี้รู้สึกว่าเฮ้ยนี่คือสิ่งที่ผู้หญิงทั่วโลกตามหา เพราะว่ามันสามารถลดอาการวัยทองได้เทียบเคียงกับการใช้ฮอร์โมนทดแทน การใช้ฮอร์โมนทดแทนอ่ะมันเพิ่มความเสี่ยงการเกิดมะเร็งเต้านม มะเร็งมดลูก มันมีสารสกัดจากธรรมชาติ นั่นก็คือตัวตังกุยสิทธิบัตร มันสามารถที่จะช่วยอาการเหล่านี้ได้ การเหล่านี้เนี่ยนะคะ คือมันไม่ตายอ่ะ มันไม่เหมือนไขมันความดันเบาหวาน แต่มันทรมาน แล้วมันลดคุณภาพชีวิต ไม่ว่าจะเป็นแบบร้อนวูบวาบ เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวหนาว บางคนนี่ผิวแห้ง แล้วก็รู้สึกเหมือนมีตัวแมลงมาไต่ บางคนรู้สึกเหมือนไฟช็อตตลอดเวลาทั้งที่มันไม่มีอะไร ผิวนี่จะเหี่ยว สังเกตได้เลยแม้ว่าเราจะดูแลตัวเองดีเหมือนเดิม ปวดตามข้อ มีการชาปลายมือปลายเท้า มีอาการเวียนหัวบ้านหมุน หดหู่ซึมเศร้า รู้สึกเหนื่อยล้าอ่อนเพลีย หลายคนมีอาการแห้งแสบคัน และอีกสองอาการที่พบได้เป็นปกติเลยคืออาการนอนไม่หลับค่ะ มีอาการประจำเดือนเริ่มมาไม่สม่ำเสมอ อันนี้แหละมันเป็นสัญญาณที่ร่างกายบอกเราแล้วว่าฮอร์โมนของเราเริ่มลดลง แต่จะให้เราเติมฮอร์โมนก็เสี่ยงมะเร็งเต้านม มะเร็งมดลูก คือมันเหมือนมันหาทางออกไม่เจอ ตังกุยสิทธิบัตรตัวนี้แล้วมีงานวิจัยในมนุษย์อ่ะ มันเลยกลายเป็นเหมือนทางออกที่มันจะสามารถเนรมิตผลิตภัณฑ์สินค้าที่มันจะตอบโจทย์ผู้หญิงออกมาได้ ซึ่งใน เอเซล่า Pro เอ็ม โฟร์ เอ็กซ์ หนึ่งในองค์ประกอบสำคัญก็คือตังกุยสิทธิบัตรตัวนี้นี่แหละค่ะ ตัวนี้เนี่ยนะคะได้รับรางวัล ไอ อาร์ ห้าสิบสอง ทำไมถึงตื่นเต้น มันเป็นรางวัลที่เสมือนโนเบลเกาหลี มันมีเฉพาะฮุนได ซัมซุง แอล จี ได้รับ แต่นี่คือสารสกัดตัวนี้ได้รับที่มั่นใจเพราะว่าเขามีการศึกษาทางคลินิกงานวิจัยในมนุษย์อะค่ะสามฉบับเนี่ยการันตีเลยว่าสามารถช่วยลดอาการวัยทองของผู้หญิงเนี่ยได้ถึง สิบ อาการ ผ่านอย.แคนาดานะคะ อย.อเมริกา อย.เกาหลีนะคะ อย.อเมริกาให้เคลมประสิทธิภาพของสารตัวนี้บนกล่องของสินค้าได้เลย คือสิ่งที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนในวงการของอาหารเสริม มันไม่มีผลข้างเคียง มันไม่กระตุ้นระดับเอสโตรเจน ไม่ได้ทำให้อ้วนขึ้น ไม่ทำให้เยื่อบุโพรงมดลูกหนาขึ้น และนอกจากนี้เนี่ยนะคะภรภัทรรู้เลยว่าหนึ่งปัญหาของผู้หญิงกลุ่มนี้คือเรื่องนอนไม่หลับ เราก็จะมีการเติมแมกนีเซียมนำเข้าจากอเมริกา มีการเติม L-theanine นะคะ ปรับสารสื่อประสาทในสมองนำเข้าจากอเมริกาเช่นกัน อะโวคาโด oil นำเข้าจากเยอรมัน แล้วก็ Bacillus coagulans เป็นโปรไบโอติกที่มีงานวิจัยรองรับเลยว่าเขาลดการอักเสบบริเวณน้องสาวของผู้หญิงได้จริง ทั้งหมดนี้เลยเป็นองค์ประกอบให้ล่าสุดค่ะ เอเซล่า Pro เอ็ม โฟร์ เอ็กซ์ ไปคว้ารางวัลเหรียญเงินงาน Invention Geneva ปี สองพันยี่สิบสอง มาได้ เรื่องมาตรฐานผ่านอย.เรียบร้อย โรงงานผลิตเนี่ยเป็นมาตรฐานส่งออกยุโรปอเมริกา จี เอ็ม พี เอช เอ ซี ซี พี ไอ เอส โอ ส สองหมื่นสองพัน สูงสุดเท่าที่โรงงานมาตรฐานอาหารเสริมจะทำได้ แล้วก็เรื่องของความปลอดภัยไม่ต้องใช้ใครเลยตัวภรภัทรคุณแม่ คุณแม่สามี พี่สาวสามีทานมาตลอดเกือบ เจ็ด ปี สุขภาพแข็งแรงอาการพวกนี้คือมันไม่มาถามหาเราเลย มันทำให้เรามั่นใจมากๆ แล้วก็อยากที่จะบอกต่อ ถ้าคุณหรือเพื่อนๆ มีอาการเหล่านี้นะคะ แนะนำเลยค่ะ เอสเทล่า Pro เอ็ม โฟร์ เอ็กซ์ พิเศษนะคะ สอง เม็ดเท่านั้นก็เพียงพอตามโดสตามงานวิจัยแล้ว ดีที่สุดสำหรับผู้หญิงวัย สี่สิบ อัพทุกคนจบปัญหากวนใจ ยกระดับคุณภาพชีวิตของพวกเราแน่นอนค่ะ